สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตผักที่ปลูกไว้ ตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่ามันโตขนาดไหนแล้วสลัดของเราก็สวยมามากเลยค่ะ แล้วก็สแตมป์บรอกโคลีกำลังสวยเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มี runner bean ที่เพื่อนบ้านให้มานะคะ ตอนที่ออนลงคลิปออนไม่ได้ปลูกออนไม่ได้ลงคลิปปลูก runner bean นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเลื้อยเลยค่ะ ปีนี้เราก็ปลูกแตงโมด้วยนะคะ แตงโมอยู่ข้างนอกแล้วก็อยู่ใน greenhouse ด้วย แล้วก็มี ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็แตงไทยเอาไว้ใน greenhouse แล้วข้างนอก ข้างนอกกำลังสวยงามเลยค่ะ พอดีสองวันสองวันที่แล้วนะคะ มันลมทุกวันเลยค่ะ ทีนี้แตงของเราก็เริ่มเหี่ยว ถั่วที่อยู่ข้างนอกก็เริ่มเหี่ยวลงด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมคะ ถั่วฝักยาวบ้านเรานะคะ และที่กล้าไว้ก็มีผักบุ้งด้วยนะคะ ปีนี้ แตงโมเราก็เอาไว้ข้างนอกแล้วก็ใน greenhouse นะคะ ไม่รู้ว่าอันไหนจะได้กินนะคะ แต่ว่าข้างนอกมันก็ยังสวยงามอยู่นะคะ ยังไม่ตาย ใน greenhouse ก็กำลังสวยเลยค่ะ เราซื้อเมล็ดมาจากเมืองไทยนะคะ มาลองปลูกดูว่า มันจะได้ <laughs> ผลไหม ส่วนส่วน สวนอยู่หลังบ้านนะคะ อาทิตย์ที่แล้ววันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดนะคะ เราไม่ได้ไปทำงาน ก็ไปพรวนดินแล้วนะคะ รอ เอ่อรออีกอาทิตย์ วันอาทิตย์จะมานี้ก็จะ เอ่อไปพรวนดินอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเอาผักไปลงนะคะ ผักที่กำลังจะลงอยู่ก็จะมีเอ่อ มะเขือเทศกะหล่ำ แล้วก็ดอกไม้นะคะ เพราะว่าดอกทานตะวันค่ะ ชอบดอกทานตะวัน ก็ก็กำลังเอ่อรออยู่ค่ะ <laughs> รอ เพราะว่าเราไถแล้วมันแดดดีแล้วค่อยฆ่าเชื้อก่อนเราค่อยเอาผักเอ่อเอาผักไปลงผักและดอกไม้ไปลงนะคะ แล้วก็มีเอ่อ แล้วก็ปลูกมะระกินด้วยนะคะทุกคนปีนี้ กะเพราค่ะ ปีนี้เราปลูกกะเพราด้วยนะคะ กล้าเมล็ดไว้เยอะเลย แต่ มันมีสองสีนะคะ แต่ที่ดูแล้วเห็นเห็นสีเดียวนะคะ เพราะมันจะมีสีอะไรสี สีขาวแล้วก็สี <laughs> กะเพราสีชมพูค่ะ อ่ากะเพราแดงค่ะ กะเพราแดงแต่ขึ้นมามีแต่สีเขียว แต่ต้องคงรอให้มันโตขึ้นมาอีกนิดนึงเราคงจะรู้ว่ามันเป็น สีอะไรนะคะ <laughs> มันก็กำลังล่อแร่ล่อแร่อยู่แล้วก็มี มะละกอด้วยค่ะ ต้นของเราที่ที่เราปลูกตั้งนานแล้วมันเป็นตัวผู้นะคะ ไม่ได้กิน เราก็ปลูกอีกครั้งหนึ่งกำลังขึ้นค่ะ สงสัยเราปลูกเอ่อกล้าผิดเวลานะ เราต้องกล้าก่อนคริสต์มาส เพราะว่าเราจะได้กินหน้าร้อนนะ เพราะว่าเข้าหน้าร้อนแล้วมันก็เริ่มหนาวแล้วมะละกอเขาก็จะตายต้นถ้าเขาเราไม่ดูแลเขาดีๆเขาเขาก็ต้นเขาเขาก็จะตาย ไม่รู้จะได้กินไหม แต่ก็ยังยังจะปลูกอยู่เรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้กินนะคะทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาอัปเดตผักที่เราปลูกสองอาทิตย์ที่แล้วให้ทุกคนได้ดูกันว่าเป็นยังไง แล้วก็สวนหลังบ้านของเรากำลังจะเตรียมผักอะไรบ้างไปปลูกนะคะ ก็ยังหญ้ายังเยอะอยู่นะคะ เราก็ไป ไปเก็บไปอะไร พอดีเอ่อ เราให้คนเข้าไปตัดรั้วออกแล้ว แต่ว่าหนามเอ่อแบล็คบีดเยอะแยะ เราก็ต้องไปเก็บอีกนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย